สวัสดี FC ทุกท่านครับ หลังจากที่พาใบบุญอาบน้ำเสร็จวันนี้ก็จะมีการมาเล่นเจดีย์ทรายกันครับจะก่อเจดีย์ทรายตรงนี้คอยดู ว่าใครจะเข้ามาเล่นได้ก่อนแล้วก็คอยดูใบบุญจะเกิดอาการเกิดไหนครับเดี๋ยวรอติดตามแป๊บเดียวครับ
พ่อกี้ก่อเจดีย์ทรายนะคะไปดูน้องใบบุญของเราเห็นจะทำยังไงคะ
เดี๋ยวมาคุยกันก่อนอย่าเพิ่งจะไปอย่างเดียวเดี๋ยว อย่าเพิ่งเล่นไปบอกกล้องก่อนดูที่ไม่ยอมไปมานี่ก่อน ตอนนี้ก็จะมีการก่อเจดีย์ทรายครับระหว่างพ่อกับใบบุญ เราดูว่าใครจะก่อสวยกันหรือใครจะเป็นคนทำลายครับตอนนี้ยังไม่เห็นครับตอนนี้เรายังไม่เห็นไม่ให้เห็นครับตอนนี้ใบบุญยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ตอนนี้ใบบุญยังไม่เห็นครับยังไม่เห็นเราป้องกันไม่ให้เห็นก่อนครับ เอาตูดชนลงไปก่อน
นู่นเจดีย์ เจดีย์
การก่อเจดีย์ทรายนะครับ ตอนนี้ใบบุญยังไม่เห็นนะครับยังไม่รู้ว่าพ่อทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ มาดูถ้ารู้จะทำยังไงครับ
เห็นแล้ว
โอ้ยอะไรหยุด
เห็นแล้วก็พังสิคะจะรออะไร
อะไรบุญดูสิ
เรียบร้อย
ดูเจดีย์ทรายพ่อสิทำอะไรกันนี่ใบบุญดูสิ ดูเอาแล้วทีนี้
นี่
ดูโอ้ยบุดเลยครับบุดเลยโอ้ยดูบุดเลย ดูเจดีย์พ่อ ดูเจดีย์พ่ออะไรแบบนี้ดูดิหายเจดีย์หมดเลยใบบุญทำอะไรแบบนี้ ฮะ ดู ทำอะไรเจดีย์พ่อแบบนี้ ฮะ ดูสิ เละหมดเลยทีนี้ ดูสิ เจดีย์สิ ดูเอาขาดูทำลายไม่พอขาเตะขยับ เหมือนกับโปรแกนอะไรไม่รู้ ดูขาหน้านะดูขาหน้าขยับ ดูขาหน้า ดูทำลายนี่เหรอเจดีย์ทรายนี่เจดีย์ทรายดูสินี่ อย่างนี้ต้องชน ไปนู่นชนไปนู่นไม่ยอม มึงทำอะไรแบบนี้ เอาคืนเอาคืนนี่จะเอาคืน
นั่งทับแล้วนะ
ขึ้นคอมขึ้นคอม
นั่งทับพ่อแล
ใช้น้ำห้นัก
ว
ใช้น้ำหนักจะสู้ เดี๋ยวพ่อน้ำมาเติมก่อนตรงนี้ เจดีย์ทรายพ่อพังหมดแล้วดูสิดูยังไม่ยอมยังไม่ยอมชนล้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 ม ชนล้ม ไปทำเจดีย์ของพ่อฮะไปทำเจดีย์พ่อ หนูเองมีอะไรพ่อมีอะไร เจดีย์พ่อหายไปเลยครับในพริบตาครับ ดูสิ ดูสิขายังไม่ยอมครับขายังขยี้อยู่รวมไม่พังครับโกดูสิดูขาหน้ายังไม่ยอมนี่เจดีย์ทรายดูสิ เอาอะไรกับหนู นี่เนี่ยห่วงดีนักบอกเนี่ย ไหนทำอะไรมาทำอะไรเจดีย์ทรายพ่อ ทำอะไรเจดีย์ทรายพ่อ ไม่ได้เลยใบบุญ ฟังหมดเลยเจดีย์ทรายพ่อ ฟังเลยแต่เดินหนี เดี๋ยวโดนสั่งสอนคืนเดียว เดี๋ยวโดนเอาคืนเดี๋ยว ไปก่อใหม่ก็ได้ ก่อเจดีย์ทรายใหม่ก่อน มาทำไมไม่ให้เล่นด้วยแล้วไปเลยไปไกลๆไม่ให้เล่นด้วยแล้วเล่นแรง หายของพ่อหมด มาทำไม อยากไปนู่นไม่ให้เล่นด้วย ไม่พอใจไม่พอใจ
โกรธนะโกรธพ่อพูด
ไม่พอใจ ไม่พอใจ ดูไม่พอใจไม่พอใจไม่ยอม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  ไม่ยอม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 
หาฮูลาฮูป หาฮูลาฮูปให้น้องเล่นนะเอ
ไม่ยอมไม่ให้เล่นไปไม่ให้เล่น ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมจะเล่นเหรอ เนี่ยครับ
มีครูด้วยนะมีเสียงครูพ่อด้วย
ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นถอยไปถอยไปดู
แม่เหมยมาช่วยแล้วแม่เหมยมาช่วยแล้วนะ
ไม่ยอม ดูสิมาเลยทีนี้ ไม่เลยถอยไปถอยไปทั้งแม่ทั้งลูกเลยมาทำลายของพ่อพังหมดแล้วถอยไป ดูสิดู อุ้ยดูลายพ่อทิ้งนี่ดูสิเด็ด ไหนอยู่ตรงไหนเจดีย์ทรายไหนไหนหนูไม่ยอม ดูสิหนูไม่ยอมบอก ดูสิดูสิไม่ยอมไม่ยอม โอ้ลูกขาของพ่อทำไมมันรู้ขนาดนี้เนี่ย โอ้ยเหมยมีอะไรเหมยอย่าเล่นด้วย อุ้ย ว้าโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปลือก
เต็มหน้าเลย
ทาแก้มให้พ่ออีกอุ้ยอุ้ย่นี่
นี
นี่เจดีย์
ทำไม
ใบบุญมาแกล้งพ่อเรื่องอะไรเนี่ย ไหน ไหน ดูสิดูไม่เป็นเลยครับโอ้ย
ปะแป้งเลยนะ
ดูสิ
ยังไม่ถึงสงกรานต์เลยยังไม่ถึงสงกรานต์เลย
ทำอะไรแบบนี้ใบบุญ ดูสิอยู่ยังไม่สะใจอีกยังไม่สะใจอีกเล่งนี้นักบอก
ปะแป้งเลย
โอ้โหใบบุญมาปะอะไรให้พ่อทีสิ ดูสิกวนพ่อไม่พอดูสิ เนี่ยหนูจะเล่นด้วยเนี่ย หนูนอนทับเลยเจดีย์พ่อเนี่ยไม่มีเหลือ โอ้โหดูสิ
ขาจั่วเลย
ไป ทำอะไรพ่อแบบนี้
แป้งยี่ห้อนี้ขาวจั่วเลย
ไม่ยอมพ่อไม่ยอมเองทำแบบนี้พ่อไม่ยอมดูสิ ดูสิ ดูสินอน นอน นอนด้วยกันพ่อนอนด้วย อะไร พ่อนอนด้วย ดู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  ปะแป้งอะไรให้พ่อเต็มเลยดูสิจะมาทำอะไรแบบนี้ดูสิดูสิดูสิดูดูดู
จะเล่นมวยปล้ำ
ดูสิโอ้ ดูหน้าดูไม่เป็นเลยครับ ใบบุญ มาทำอะไรแบบนี้ เอ็งมาทำอะไรพ่อนี่ดูสิ ดูครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับเล่นสนุกๆครับตอนนี้ก็มาต่อ
รอเชียร์เลยนะ <laughs> น้องใบบุญทาแป้งให้นะ
เจดีไซน์ครับ ดูหน้าตาดูเป็นครับใบบุญทาแป้งให้ครับ ดูครับใบบุญเอาคืนอยู่ประมาณนี้ครับ ทั้งผมทั้ง ดินเต็มหน้าเลยครับ ใบบุญของเราเอาคืน
เออ
มีการไปเยาะเย้ยเราอีก ไหนทาแก้มตรงไหน ไหนตรงไหนตรงนั้นโอ้ตรงนั้น เอาดินตรงนั้นมาทำอะไรพ่อจะมาทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยโอ้มาอ๋อโอ้มาขอโทษพ่อโอ้ โอ้มาขอโทษแล้วลูกสาวพ่อเนี่ยโอ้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 รู้นะคนนี้นี่รู้มากนะคนนี้นี่รู้มากนะนี่คนนี้นี่โอ้ ยังไม่หายโกรธยังไม่หายโกรธโอ้ยยังโกรธอยู่ยังโกรธอยู่ลูกสาวพ่อโอ้พ่อให้เล่นด้วยแล้ว รู้จักโกรธแต่เด็กนะเธอนะเนี่ยตัวเล็กๆนี่ ดูสิใครทำอะไรหน้าพ่อแบบนี้นี่ ฮะ ไปเอาแป้งมาทาให้พ่อเนี่ย ใครหนูใช่ไหม หนูนี่แหละพ่อมีปัญหาอะไรบอกหนูนี่แหละนี่แหละนี่ตัวใหญ่นี่แหละบอก บอกสิอ้าวทำอะไรทำอะไร โอ้ยล็อกแล้วทีนี้ล็อกเสร็จเลยทีนี้ขยับไม่ได้เลยไปบุญล็อกแล้วครับ ดู อีตัวเล็กๆนี่มันรู้เล่นได้นี่คนนี้อุ้ยดูสิดูงวงสิอุ้ยดูสิอยากเล่นกับพ่ออุ้ยวันนี้มีความสุข วันนี้ใบบุญมีความสุขสนุกได้เล่นทั้งน้ำได้เล่นทั้งโคลนโอ้มีความสุขมีความสุขโอ้ยไปแล้ว เยี่ยมเลยไปแล้วครับตรงนี้ครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วใบบุญแค่นี้แหละ
กลัวพ่อแย่งกินนม
วันนี้ก็ สนุกครับดูครับดูแลเอาไม่เป็นเลยครับงานนี้ว่าจะมาทำเจดีย์ทรายสักหน่อยใบบุญก็ แล่งซะพังหมดเลยครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอให้ FC ท่านมีความสุขมากหวังว่าท่านได้รับชมคลิปของเราและท่านจะสนุกไปกับเราแล้วก็หัวเราะไปกับเราครับดูสภาพหน้าตาเอาไม่ได้ครับขอตัวไปอาบน้ำก่อนวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอให้ FC ท่านมีความสุขมากครับสวัสดีครับ
ตอนนี้พ่อกี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำแล้วนะคะ ใบบุญของเราก็หิวนมแล้วนะคะ เล่นเหนื่อยก็หิวกินนม <laughs> ยังแอบดูพ่อ